สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadget Channel นะครับ ผมจะมารีวิวสั้นๆ วิธีการดูโปรเน็ตมือถือนะครับ โดยการที่ เรา ดูโปรนะครับ และดูการรีวิวว่าแต่ละรีวิวเป็นยังไงบ้างนะครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับ การบริการหลังการขายเป็นยังไงนะครับ ข้อคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอาทิตย์หน้านะครับ เกี่ยวกับโปรนี้นะครับ ถ้าได้ซิมแล้วนะครับ ว่ามีข้อดี และข้อเสียไงบ้างนะครับ ควรจะซื้อหรือไม่ควรซื้อนะครับ แต่โปรนี้ มีประเภทเป็น 5 แบบนะครับ และ โปรนี้จะต่ออายุแค่ 6 เดือนนะครับ สามารถเปิด hotspot ได้เต็มที่ครับ ก็โปรที่ ราคา แพงที่สุดนะครับ คือได้ 30 เมกนะครับ โทรฟรี จะถูกตัด ทุก 15 วินะครับ แต่โทรฟรี 24 ชั่วโมงทุกเครือข่ายครับผม ก็โปรเนี่ยเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ มีตั้งแต่ 4 เมก 15 เมก 20 เมก 30 เมก และ 30 เมก รวมทั้งค่าโทรนะครับ อันนี้ไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์นะครับ แต่มันคลิปมาแนะนำว่าสำหรับคนที่อยากใช้เน็ตแรงช่วงสั้นๆนะครับ แต่ต้องการเน็ตแรงๆนะครับผมก็ แนะนำเจ้านี้ได้ครับว่า 1 มีการรีวิวที่ดีนะครับ แล้วก็ มีคนสั่งซื้อมาจำนวนหนึ่งคือ 700 รายการนะครับและ 700 คนนะครับ รายที่ 5 ดาวนะครับ สมมติถ้าได้ซิมแล้วจะมาทดลองแล้วก็มา รีวิวให้ ชมกันนะครับว่า ซิมนี้ควรซื้อหรือซิมนี้ไม่ควรซื้อและดีและมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับ ไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์นะครับผมแต่ผมจะแนบลิงก์นะครับ ลิงก์นี้เอาไว้ในใต้คำอธิบายครับผม สมมติถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Samuel Gadget ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ